รือปัญหา โปรดแสดงความต้องการในการใช้บริการสิ่งพิมพ์และโสตทัศนวัสดุ หนังสือเอาไหม ต้องการไหมตัว ต้องการหนังสือพิมพ์ล่ะ วารสาร ตำราเรียนสไลด์แผนที่เคยอ่านไหม เคยเข้าไปอ่านไหมตัว นี่เอาตอบจริงๆนะ ถ้าใครตอบไม่จริงก็ให้จุดๆ หนังสือพิมพ์มาไหมถ้าให้ถ้าให้มาถ้าให้มาติ๊กนะต้องบอกเลยว่าทำไม ต้องเสียตังค์หรือเปล่าล่ะ ถ้าไม่ต้องเสียตังค์ของฟรีเอาไหม อ่านเปล่าไม่รู้ แปลว่าต้องการ หรือยังไงหรือแค่อยากได้ ก็มีไว้ก็ดีใช่ไหม จำเป็นไหมไม่ได้จำเป็นเลย เพราะฉะนั้นถามอย่างเงี้ยเขาไม่เรียกว่าถามความต้องการจำเป็นหรือถามหา needs หรือถามหาปัญหานะคะ อย่างนี้ไม่ใช่ นะ ไม่ต้องไปเก็บให้ยุ่งยากใช้ข้อมูลที่มีอยู่ นะนักวิจัยที่ฉลาดใช้ข้อมูลที่มีอยู่ นะคะก่อนนะฮะใช้วิธีการเครื่องมือที่ง่ายที่สุดก่อนใช้แหล่งข้อมูลที่มีอยู่แล้วตามธรรมชาติก่อนนะ มาดูคำว่าทุกข์ทุกข์แปลว่าอะไร ทุกข์เนี่ยนะ ภาษาอังกฤษคือ needs ภาษาไทยคือเดี๋ยวนี้มีคนมาแปลแล้วเราก็เรียกว่าความต้องการจำเป็นต่างจากตัณหายังไง ต่างกันไหม needs กับ desire ต่างกันไหม มันเขียนไม่เหมือนกันนะ <laughs> ต่างแน่นอนถูกไหมอาจารย์มันต่างกันตรงไหน needs แปลว่าอะไร ฮะ ถ้าไม่ได้รับการสนองทำให้เกิดสภาวะที่ไม่พึงประสงค์ desire ก็เกิดนะ ฉันอยากอะ ฉันอยากจะไปเที่ยวอะ อยากจะไปร้องเพลงอะไม่ไปตายไหม ไม่ตาย จำเป็นต้องไปไหมไม่จำเป็น ใช่ไหม เกิดสภาวะที่ไม่พึงประสงค์กระเบิ้งกระบอนงอนไม่พูดไม่จะอ่านเนี่ย แต่จริงๆเวลาเรามอง needs มันจะต่างจากคำว่า desire นะคะ needs เป็น gap เวลาที่ ทาง ทางทางพวก เอกชนเนี่ยเขาจะใช้คำว่า gap analysis อาจารย์ เหมือนกันค่ะ needs analysis needs assessment needs evaluation กับ gap analysis gap assessment อะไรพวกนี้เหมือนกัน เขาดูช่องว่าง ไม่ได้ดูช่องว่างระหว่างวัยนะ ไม่ดูช่องว่างระหว่างวัยของกิ๊กสองคนไม่ใช่นะคะ ดูช่องว่างระหว่างอะไร สิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เป็นอยู่จริง มาตรฐานบอกว่าเด็กป สองแล้วต้องอ่านหนังสือออก อย่างน้อยอ่านหนังสือตอนไหนอ่านหนังสือของป สองออก ความเป็นจริงคืออ่านก็ไม่ออกซักกระตัวเวลาสอบครูต้องมาทำไม อ่านให้ฟังนะ อ่าน เอาช้อยส์มาให้อ่านให้ฟังพอถึงช้อยที่สามเด็กก็ถามบอกว่าอาจารย์คะอ่านช้อยหนึ่งใหม่หนูลืมแล้วอย่างเงี้ยก็เป็นไปเรื่อยอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่คาดหวังกับสิ่งที่เป็นจริงมันไม่ เท่ากัน มันห่างมันต่างกันช่องห่างเนี่ยแค่ไหนล่ะ ช่องห่างยิ่งมากก็แปลว่าตรงนั้นแหละเรายิ่งมี needs เยอะ มีทุกข์เยอะมีปัญหาเยอะ มีสภาพที่ไม่ ต้องการขัดข้องหนอเนี่ยเยอะ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราดู คำว่า needs ไม่อย่าไปถามเลย ว่าอยากหรือเปล่าอยากได้หรือเปล่าไม่ต้องถาม ไปดูตามที่เขา เป็นอยู่เลยดูข้อมูลจริงๆเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น สอนตามสภาพจริงเป็นไหมคุณครูอ่ะ สอนไม่เป็นแต่เราบอกแล้วว่า กับนักเรียนเนี่ย ต้องพยายามให้ใช้สภาพจริงให้มากที่สุด อย่าทำเหมือนโรงเรียนเป็นโรงละคร เด็กมาถึงก็เอาครูสั่งให้ทำอะไรทำหมด ครูบอกกินข้าวแล้วเอาจานไปเก็บ เก็บไหม เก็บนะคะดื้อๆก็มีแหละไม่เก็บอะแต่ว่าส่วนใหญ่คือทำไมเก็บ ก่อนกลับบ้านปิดไฟปิดอะไรน้ำให้เรียบร้อยปิดทำเวรด้วยทำแต่ทำกรรมไม่ทำนะทำแต่เวรนะคะให้ทำอะไรทำหมดเลยกินข้าวหก เก็บด้วยเก็บไหมเก็บ พอเย็นกลับไปถึงบ้านนั่งโต๊ะปั๊บ แม่ข้าว เหมือนไหม เหมือนที่โรงเรียนไหมคะ ไม่เหมือนเลย อยู่โรงเรียนทำตามอะไรตัว ทำตาม conductor และผู้อำนวยการสร้างใครมั่ง หนึ่งครูประจำชั้น สอง ผู้อำนวยการนะยิ่งครูผู้ปกครองครูปกครองเดินมายิ่งทำไมเลย นะยิ่งประพฤติปฏิบัติเรียบร้อยใช่ สิ่งที่คาดหวังคือให้เด็กเรียนอย่างมีความสุข เช้าขึ้นมายังไม่ทันเข้าเรียนเลยนะแดดจะเปรี้ยงเชียวเอาเด็กมาทำอะไรอยู่ ยืน ร้อนไหม ครูยืนตรงไหน ครูยืนในร่มไม้ เด็กยืนกันหัวแดงหน้าแห้งใช่ แล้วว่าไงทำอะไร ครูทำอะไรคะเริ่มเทศนา ไอ้เปรตตรงนั้นมันไม่ค่อยมาทำมาโรงเรียนเลยมาโรงเรียนสายมันเรียนมันมาไหมคนนั้นน่ะ กำลังเทศอยู่นะมันมาไหมไม่มาหรอกไอ้คนฟังคือใครนะ เออเด็กดีทั้งหลายแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงเช้าขึ้นมาได้ยินแต่เสียงบ่น แล้วบ่นใคร เออไม่ได้บ่นข้าเลยนะนะข้ามารับกรรมอยู่เพราะข้าเสือกเป็นคนดี <laughs> เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้น มาตรฐานสิ่งคาดหวังเด็กจะเรียนอย่างมีความสุขมันจะสุขได้ยังไงมันทุกข์ตั้งแต่ทำไม ทุกข์ตั้งแต่ยังไม่เข้าโรงเรียนเลย นะคะเปลี่ยนใหม่ นะไปหลายเรียนบอกขอเปลี่ยนใหม่ได้ไหมอาจารย์เช้าขึ้นมา เอานิทานมาอ่านให้ฟังดีไหม เอาการ์ตูนมาเล่าให้ฟังดีไหมให้ใครเล่าเอาเด็กนั่นแหละ เป็นการ พูดถึงเรื่องของการอ่านเลยนะอ่านและเอามาเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย นะคะหรือมายี่สิบคำถามดีไหมหรืออะไรดี ส่วนไอ้พวกที่มันมาสายมันแก้อะไรเรียกมันมาเลยมาเจอกับข้าตัวต่อตัวเองอ่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับชาวบ้านเขา อยากประจานใช่ไหม เขียนเลยวันนี้ผู้มาสาย ใครอยากรู้ไปดูที่บอร์ด ไม่ต้องไปพูดให้คนอื่นเขาได้ยิน เคยไปประเมินโรงเรียนนะจะพยายามประเมินโรงเรียนอยู่เหมือนกันอยากจะดูซิเป็นยังไง เข้าไปถึงเขาบอกโอ้ยเด็กผมนี่นะดีอย่างนั้นอย่างนี้ ซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ตอนเช้าอย่างเงี้ยมีกิจกรรม รุ่งขึ้นก็เดินไปข้างๆเรียนถามบอกที่นี่ตอนเช้าพูดอะไรกันโอ้ยเห็นพี่แต่ด่าเด็ก <laughs> นะคะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอาจารย์ บางทีคนทำในโรงเรียนเนี่ยไม่รู้สึกหรอกค่ะอาจารย์ ครูเนี่ยไม่รู้สึกหรอกว่าที่ทำเนี่ย ได้ทำร้ายเด็กและทำให้เด็กเป็นทุกข์และ ทำให้เด็กวันนั้นทั้งวันเนี่ยแทนที่จะเรียนอย่างมีความสุขเข้าไปเจอกันยิ้มแย้มแจ่มใส มันไม่ใช่แล้ว ถ้าสอนอเนี่ยมองสภาพแล้วเห็นสอนอก็ต้องเอาเข้าไป แล้วสอนอต้องไปชี้ว่าแล้วมันควรจะเป็นยังไง อาจารย์เตียนอย่าบอกนะ ท่านจะ smart ได้ยังไง ท่านจะ smart ได้หนึ่งท่านไปบอกเขาได้ว่าอย่างนี้ยังไม่ถูกต้อง นี่ smart แค่แค่นี้นะ ยังไม่เต็มนิ้วก้อยนะ จะให้เต็มนิ้วก้อยของการ smart คืออะไรและ ถ้าจะให้ถูกทำอย่างไร จบเลยคราวนี้ smart อาองค์ทรงเครื่องเพอ สง่าผ่าเผยเลยค่ะเป็นที่รักเป็นที่นับถือเป็นที่เชื่อกัน ฟังกันเลย นะคะระหว่างครูกับสอนอเข้าไปถึงไอ้นี่ก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีดีๆเป็นไงไม่รู้กัน ข้าไม่เคยทำมาไหมล่ะ นะระวังโดนไม้หน้าสามไล่มาแล้วกันนะคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นอย่างนี้ นะคะต้องเข้าไปแล้วต้องให้ บอกให้เขาได้ว่า ไอ้สิ่งที่ควรทำน่ะทำอะไรทำยังไง ถ้าบอกไม่ได้ มันไม่มีใครเราเป็นพหูสูตรไปหมด ยกให้พระองค์เดียวก็แล้วกัน นะพระพุทธเจ้านอกนั้นไม่ยังไม่มีค่ะ แต่เรามีหน้าที่ทำไมเป็นผู้ที่หาคนเข้าไปช่วยเขา เราต้องทำอย่างนั้นเราต้องทำหน้าที่ตรงนั้นนะคะ เพราะเวลาที่มอง needs ให้มองลักษณะนี้ ให้เอา ตัวมาตรฐานตัวสิ่งที่คาดหวังตัวเกณฑ์มาวางไว้ แล้วถามว่า ทำถึงนี้หรือยัง ถ้ายังก็ปรับซะ นะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปถามว่าครูอยากรู้เรื่องการสอนแบบ สภาพจริงไหมครูอยากประเมินตามสภาพจริงเป็นไหมไม่ต้องไปถามหรอกไปดูก็รู้แล้วไปดูข้อสอบรู้ไหมว่าประเมินตามสภาพจริงเป็นป่ะ แล้วขอโทษทีถ้าบอกว่าไปจัดอบรมกันที่เอ่อเอาที่ไหนดี ที่ชายทะเลแล้วกัน อยากไปไหม อยากไม่รู้หรอกอบรมอะไรขอให้รู้กันแล้วกันว่าไปทางนู้นบอกอบรมใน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 โรงเรียนอยากไหม ไม่อยากอบรมเท่าไหร่ มันมีตัวแปรอื่นเข้ามายุ่ง ด้วยเรื่องพวกนี้ นะคะเพราะฉะนั้นคำว่า needs เนี่ย ไม่ต้องไปถาม คนที่เรากำลังจะหาว่าเขามี needs หรือเปล่า เราต้องเป็นคนชี้ให้เห็นว่าเธอ มี needs เหมือนครูอ่ะจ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 ัด อบรมจริยธรรมให้เด็กเอาห้าวันสามวันก่อนโรงเรียนเปิดเข้าค่ายจริยธรรม เข้าทุกคนทำไมอ่ะไอคนดีไม่มีเลยเหรอโรงเรียนเนี้ย มันต้องมีคนดีด้วยสิ แล้วเด็กเดียวไปเข้าค่ายจริยธรรมแปลว่าอะไรอยากให้มันเหมือนกับคนที่มันแย่หรือไง หรือว่า ถามว่าเด็กดีเขาจะมองไงเป็นการทำโทษหรือการให้ เป็นการให้รางวัล มันเหมือนถูกทำโทษถูกไหมก็ฉันก็ดีแล้วทำไมต้องเอาฉันไปเข้าจริยธรรม หา needs เลยใครบ้างมี needs ในด้านของความประพฤติ ถามใคร ไม่ต้องไปถามเด็กเราเองอยากไปไม่ไปอ่ะพอบอกค่ายจริยธรรมไม่อยากไปเราเขาบอกค่ายแกรมมี่มันน่าจะอยากไปหน่อย ใช่เปล่าอยากไปไหมตัวเองค่ายจริยธรรมอ่ะ เออไม่อยากหรอกแต่ว่าเธอมี needs หรือเปล่า ถามใครถามครูไง เนี่ยไอ้ห้องเนี้ยครูเข้าไปสอนไปกี่คนอ่ะสามคนนี้เป็นครูเข้าไปสอนห้องนี้ บอกมาสิปีที่แล้วใครมั่ง การบ้านก็ไม่ชอบส่ง หนีโรงเรียนเป็นประจำเอาเสื้อนอกไว้นอกโรงเรียนเป็นประจำพูดจาไม่สุภาพโอ้ชี้ไปสิ แล้วให้ครูทำไมมา ส่งชื่อมา เด็กอาจจะบอกว่าผมไม่อยากไปหรอกใครทำแต่เองมีอะไร เองมี needs เองมีปัญหาในเรื่องนี้ ไม่ต้องไปถามเด็ก นะถามครูถามผู้ปกครองก็รู้ นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ เวลาที่มองการเก็บข้อมูลเรื่องนี้อย่าไปใช้ แบบสอบถามอย่างเดียวอย่าไปคิดถึงแต่แบบสอบถามนะคะให้ดูพฤติกรรมดูข้อมูลที่ผ่านมา เหมือนกับที่เราถามว่าเด็กคนไหนบ้างอ่อนภาษาอังกฤษไปดูที่ไหน ไปดูผลการสอบภาษาอังกฤษ ตกลงถ้าจะจัดค่ายภาษาอังกฤษต้องจัดทั้งเรียนไหม ไม่จำเป็นนะเอาเฉพาะคนที่ทำไมคะอ่อนภาษาอังกฤษส่วนคนที่ยังภาษาอังกฤษดีแล้วให้เขาไปเข้าค่ายอื่น คณิตศาสตร์ยังไม่ดีก็เอาไปเข้าค่ายอะไร คณิตศาสตร์ต่อ ปรากฏว่ามีอยู่กลุ่มนึงมันดีทุกอย่างแล้วพามาไปค่ายแกรมมี่เลย พาไปร้องรำทำเพลงไปสนุกสนานพาไป นะเป็นการให้รางวัล กับคนทำดีมันปีหน้าถ้าเองไม่อยากเข้าค่ายทั้งหลายนี่ จะได้ไปเข้าแบบนั้นจะได้ไปเที่ยวแบบนั้นจะได้ไปทัศนคติแบบนั้น เองต้องไม่มี needs ในเรื่องพวกนี้ ไม่งั้นเองก็โดนจับเข้าค่ายทุกปี ไหมคะเพราะฉะนั้นลักษณะของการมอง needs ของโรงเรียนของเด็กของครูให้มองอย่างนี้ มองเอาสิ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นเป็นตัวตั้ง แล้วก็มองซิว่าที่มันเป็นอยู่เป็นยังไงมันมีแกปไหม มันมีช่องว่างไหม แล้วช่องว่างไหนมันเยอะกว่ากัน อันไหนที่มันควรจะเริ่มก่อนเริ่มหลัง ผู้บริหารเนี่ย ถ้าจะทำงานวิจัยโดยเฉพาะยิ่งงานประเมินเนี่ย ต้องเล่นแบบนี้ หนึ่งดู needs เนี่ยโรงเรียนนี้ มี needs เรื่องอะไร เห็นไหม นะคะ